ทดสอบกันมาหลายด่านนะคะ ก่อนจะมาถึงวันเปิดตัวด้วยเพลงเปิดดีดีเดย์แบบรวดเดียว ยี่สิบสาม คนค่ะ ในแนวเพลง Electronic Dance นะคะ ซึ่งเพลงแนวนี้ก็ต้องถือว่าเป็น ดี เอ็น เอ เดิมของ อาร์ เอส ละค่ะ เพราะว่าก็มีธานีวงนิวัฒน์ขจร หรือก๊อปโปสการ์ดมาเป็นเบื้องหลังให้ถามว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของค่ายเดิมยังไง ย้อนกลับไปดูนะคะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีเพลงที่มีเนื้อเพลงเนี่ยติดหูมาจากนักเขียนเพลงคนนี้แหละค่ะ คุณอภิยาย้อนไปเลยยุค
จ๋า
เก้าสิบ ดูไม่ดู ดูไม่ดู ตอนนี้ก็เรียกว่า
ค่ะ
ยังออกคอนเสิร์ตกันอยู่ลิฟออยนะคะก็มา
อยากให้คุณผู้ชมเห็นคุณอัญชลีเต้นมากนะเมื่อกี้
มันต้องมีท่าสิและอีกคนหนึ่งอีกคู่หนึ่งดูโอเหมือนกันนะคะ
อ่ะต้องมี จ้ะ
ใจมันให้ละลายละลายดิฉันลองแล้วมันจะไม่ใช่เพลงโฟมดหรือเปล่า
ใช่ไหมคุณเราจะเป็นโฟกับมดไหมเมื่อกี้
เออนะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเพลงที่เรียกว่าถัดมายุค สองพัน ก็ยังติดหูนะคะ ก็เรียกว่าเป็นเพลงที่มาจากนักแต่งเพลงคนนี้แหละ และในเพลงเปิดดีนะคะ
ค่ะ
สเต็ปการเต้นเขาเรียกว่าคูณไปจากยุคก่อนเลยนะ ศิลปินในโชว์ก็ต้องแกร่งแล้วก็ครบเครื่องนะคะ ทั้งร้องทั้งเต้นเลย โดยน้องๆทั้ง ยี่สิบสาม คนค่ะ ฝึกในคลาสเรียนเต้นร้องแรปกันมา หนึ่ง ปี ผ่านการออดิชั่นกันมานะคะ แล้วก็รอให้ถึงวันที่ได้โชว์เดบิวต์ครั้งแรกค่ะโมเดลการทำงานที่เปิดช่วงเวลาออดิชั่นคัดสรรเด็กแล้วก็ฝึกเพิ่มของค่าย BRIQ Entertainment เนี่ยนะคะ เป็นกระบวนการที่ค่อนข้างเร็วเมื่อเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งค่ะ วาย จี จี เอ็ม เอ็ม นะคะ ที่เป็นการร่วมทุนกับ วาย จี Entertainment ค่ายจากเกาหลีเมื่อ สอง ปีก่อน ซึ่งใช้หลักสูตรฝึกหัดราว ห้า ปีค่ะ แต่มีเป้าหมายคล้ายกันเลยคือผลักดันไอดอลในวงการ T-Pop ค่ะ
T-Pop นะครับผมเชื่อว่าทุกๆคนก็ได้ฟังเพลงที่เป็นเพลงไทยมาตั้งแต่เด็กมันก็ปลูกฝังอยู่ในสายเลือดของพวกเรานะครับ สำหรับผมแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยผมเชื่อว่าพวกเรามองเป็นภาพเดียวกันว่าเราอยากจะพา T-Pop ไปสู่ระดับสากลนะครับอยากจะพัฒนา วงการเพลงไทยนะครับแล้วก็เราก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆในทุกๆวันนะครับเพื่อที่จะสร้างผลงานที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ใช่แล้วก็อยากให้ทุกคนร่วมเป็นกำลังใจกับพวกเราในการผลักดัน
ใช่
T-Pop ครั้งนี้ด้วยครับ
ใช่ครับ
ฝากสนับสนุนเพลง T-Pop ด้วยนะคะ
นี่ค่ะแฟนคลับ น้องทิวลิปค่ะ ก็คือแตกต่างจากยุคเราในสมัย สิบเจ็ด สิบแปด ในยุคนั้น ไม่มีอารมณ์แบบ feel นี้ แล้วความพร้อมของแฟนคลับไม่ไม่พร้อมขนาดนี้ มันก็เลยเหมือนเป็นความตื่นเต้นเนาะที่แบบมีการพิมพ์เสื้อมีป้ายไฟที่แบบโอ้โห เต็มที่กับทุกทุกกลุ่มทุกแฟนเลยอะค่ะอ่ารุ่นพี่เจมส์ค่ะว้าว โฟร์มอสโฟร์มอส กามิกาเซ่ พูดไปแล้ว คิดเร็วไปหน่อย ค่ะ
ฝากติดตามผลงานของน้องๆด้วยครับ ตั้งแต่ต้นปีหน้าครับ
คลับนะค่ะ
สองพันยี่สิบสี่
แฟนคลับกันแล้วนะเพิ่งจะเปิดตัวเองนะคะ แต่ว่าเขามีเป้าหมายสำคัญคุณผู้ชมคือเวทีโลกเลยนะคะ อย่างที่เราเห็นค่ายเพลงไทยเขาผลักดันกันมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ก่อนเดบิวต์น้องๆในกลุ่มเนี่ยมี inter fan สะสมกันมาบ้างแล้ว เพราะว่าหลายคนเป็นไอดอลนะคะ มีกระแสจากโซเชียลมียอด follow ของตัวเอง หรือบางคนค่ะทำเพลงกับค่ายกันมาบ้าง ก่อนจะมา restart ตามแผนของค่ายนะคะ เบื้องต้นเซตศิลปินเป็น หก กรุ๊ปค่ะ กับเพลงในโปรเจกต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างน้อย ยี่สิบ เพลง ซึ่งนี่คือหมัดที่ สอง ของค่ายนะคะ เมื่อกลับมาลงสนามค่ะ ที่ทำต่อจากการให้ลิขสิทธิ์เพลงเก่าในปี เก้าสิบ ถึง สองพัน ไปให้ศิลปินต่างค่าย cover นะคะ ส่งสัญญาณการทำงานแบบไม่แบ่งค่ายแล้วค่ะ แล้วก็รับผลที่มาจากการสร้างสรรค์เพลงร่วมกันนะคะ